สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศและขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศนะครับผม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะครับจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับผมแต่ก็ยังทำให้มีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงนะครับเป็นบางพื้นที่ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจึงขอให้ประชาชน บริเวณดังกล่าวนะครับดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับผมส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงนะครับทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับผมโดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรจึงขอให้ประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งนะครับหรือ Storm Surge ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับผม ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับในระยะนี้มีลดน้อยลงนะครับผม พยากรณ์อากาศภาคเหนือนะครับภาคเหนือจะมีอากาศหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ความอีกแล้วบ่
อุณหภูมิสูงสุด
ความดู๋ดู๋อยู่หั้น
สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ศาลเจ้าแม่ฮันนี่
บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
ศาลเจ้าแม่ฮันนี่
อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีลมแรงโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบห้าองศาเซลเซียส
เอามาหม้อหนึ่งว่าจั่งซี้ จบ ทุกคนอยากเบิดซุคนอยู่ในหม้อ
อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ทุกคนอยากเบิดเอามาเลยจากตอนนั้น
ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ไม่ใช่โรงงาน
ภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร โดยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยส่วนมากจะตกบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ อากาศจะเย็นถึงหนาวนะครับ กับมีลมแรง โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เย็นต่อเนื่องไว้ด้วยนะครับผม ส่วนภาคใต้นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งนะครับ หรือ Storm Surge ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในเรือใหญ่ ส่วนเรือเล็กเรือประมงนะครับ ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวัน จนถึงวันนี้นะครับ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ